โอเค ได้ของหน้าตาแปลกๆมาอีกแล้วครับ ทันแทน มันคือไฟต่อเนื่องครับจาก Godox นะครับ รุ่นนี้ก็คือ LED P260C นะครับ ก็ สี ส้มนะครับ สวยงามนะครับ กล่องนะครับ แล้วก็ได้รับ ข้อความขอบคุณมานะครับจาก Digital Life นะครับ อันนี้เนี่ยลองเปรียบเทียบดูนะครับ สั่งซื้อจาก Shopee กับ Lazada เนี่ยบางทีราคาต่างกันนะ แม้กระทั่งร้านเดียวกัน เมื่อแกะออกมานะครับก็ได้ตัวไฟนะครับ User Manual แล้วก็กันชื้น ได้รีโมทมาด้วยนะครับ ได้อะแดปเตอร์มา แล้วก็ ที่จับนะครับ ที่ยึดนะครับกับไฟ ซึ่งตรงที่ยึดนี้เนี่ยมันจะเอาเข้าไปเสียบอีกทีหนึ่ง แต่แบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ให้มานะครับ ต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็มีข้างหลังเนี่ยจะมี volume ในการปรับไฟนะครับ ที่ยึดเนี่ยก็จะเอามาเสียบกับช่องกลางตรงนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสลักอยู่ นะครับ ตอนแรกก็ยังงงๆนะครับ ว่าจะเสียบเข้าไปยังไงนะครับ หลักๆก็คือ ใส่ไปให้ตรงช่องนะครับ แต่ก็ลองดูนะครับ ดันไม่เข้าเหมือนกัน นะครับมือเดียวไม่เข้าหรือเปล่า ลองสองมือดูซิ สองมือก็ไม่เข้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปุ่มกดอยู่นะครับ กดข้างหลังก่อนนะครับ กดปุ๊บ แล้วถึงจะสามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ จะเอาออกก็คือกดปุ่มล็อกตรงนั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะ ก็เวลาลองยกเนี่ยเบานะครับ ตัว Godox ตรงนี้เนี่ยถือว่าเบาเลยนะครับ ผมไม่เคย ใช้ของยี่ห้ออื่นนะ แต่ความรู้สึกผมคือมันเบานะครับ อาจจะเพราะมันไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอามาสวมกับหัวขาตั้งนะครับ ชุดนี้เขาแถมขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ เขาเคลมว่าสูง 200 เซนติเมตรนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ output จะเป็น 16 โวลต์นะครับ 16.5 นะครับ 2 แอมป์นะครับ วิธีก็คือเสียบเข้าไปเลย เราไม่ต้องง้อแบตเตอรี่อยู่แล้ว นะครับ นี่ก็คือขาตั้งที่มานะครับ เสียบเข้าไปเลยไฟมาแล้ว มาดูที่รีโมท ทำได้ไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ เซ็งเป็ด ต้องสั่งเซเว่นนะครับ ให้เซเว่นเอามาให้ใส่เรียบร้อย ลองกดเปิดดูกันครับ หลังจากติดตั้งนะครับ กดเปิด ปึ๊บ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะกำหนดได้นะ เป็น Channel มีทั้งหมด 16 Channel นะ เราอาจจะมีหลายตัวก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ทุกตัวเนี่ยอยู่ Channel เดียวกันก็ได้นะครับ แล้วก็กดทีเดียวก็เปิดทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถปรับ volume ตรงนี้ได้นะครับ ลงไปต่ำสุดนะ 25% นะครับ ขึ้นมาสูงสุดก็ 100% เด็ดจ้าเลยทีเดียวนะครับ ใช้แค่สัก ของผมในห้องผมเนี่ยสัก 40 ก็เพียงพอนะครับ แล้วก็พอกดเซตนะครับ มันก็จะขยับมาให้เรา เซตในเรื่องของแสงนะครับ เป็นองศาเคลวินนะครับ แล้วก็ปรับไปทั้งโทนส้มนะครับ อุณหภูมิเป็นโทนส้มหรือว่าอุณหภูมิมาเป็นโทนเย็นก็ได้นะครับ นะครับ ก็ปรับตามใจชอบครับ จะเป็นแบบไหน อันนี้ผมลอง ให้เห็นนะครับ ว่าเปิดไฟอยู่ แล้วก็ลองปิดดูนะครับ อันนี้ออโต้ขึ้นมาด้วยความสามารถของตัวกล้องมันนะครับ เปิดไฟ นะครับ มันก็ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ